เกาหลีเหนือยกระดับความสามารถทางทหาร เตรียมปล่อยดาวเทียมดวงใหม่สู่อวกาศ ญี่ปุ่นออกโรงประณาม เกาหลีเหนือเตรียมส่งดาวเทียมดวงใหม่ขึ้นสู่อวกาศ นับเป็นการส่งดาวเทียมสู่อวกาศครั้งที่ 3 ของเกาหลีเหนือ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ประสบความสำเร็จในการส่งดาวเทียมสอดแนมขึ้นสู่อวกาศ ในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา สำนักข่าวอัลจาซีรารายงานว่าเกาหลีเหนือได้แจ้งญี่ปุ่นว่าเตรียมที่จะส่งดาวเทียมสู่อวกาศระหว่างวันที่ 27 พฤษภาคม ถึงวันที่ 4 มิถุนายน และประกาศโซนอันตรายทางทะเล 3 โซน ใกล้คาบสมุทรเกาหลีและเกาะลูซอนของฟิลิปปินส์ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่อาจมีเศษซากของจรวดร่วงหล่นลงไป การประกาศปล่อยดาวเทียมของเกาหลีเหนือในครั้งนี้ เกิดขึ้นก่อนหน้าที่จะมีการประชุมสุดยอดไตรภาคีระหว่างญี่ปุ่น เกาหลีใต้และจีน ครั้งแรกในรอบเกือบ 5 ปี ด้านคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือประกาศเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาว่าเกาหลีเหนือจะปล่อยดาวเทียมสอดแนมทางทหารอีก 3 ดวงในปีนี้ ควบคู่ไปกับการยกระดับโครงการทางทหารของประเทศให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นทำให้เมื่อปี 2023 ที่ผ่านมาเกาหลีเหนือทดสอบขีปนาวุธบ่อยครั้งมากกว่าปกติ ด้านสำนักข่าวอัลจาซีรารายงานข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญระบุว่าดาวเทียมสอดแนมนั้นสามารถยกระดับความสามารถในการรวบรวมข้อมูลข่าวกรองของเกาหลีเหนือได้ โดยเฉพาะข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเกาหลีใต้ ส่วนเกาหลีใต้อ้างว่าเกาหลีเหนือได้รับความช่วยเหลือจากรัสเซียในการส่งดาวเทียมสู่อวกาศ โดยเป็นการแลกเปลี่ยนที่เกาหลีเหนือส่งอาวุธให้แก่รัสเซีย ซึ่งเกาหลีใต้จับตาเกาหลีเหนืออย่างใกล้ชิด และพบความเคลื่อนไหวบริเวณดงเชิงรีทางตะวันตกเฉียงเหนือ ซึ่งเป็นที่ตั้งของศูนย์อวกาศของเกาหลีเหนือ